วันนี้ต้องบอกว่ากัมพูชานั้นในสายตาชาวโลกก็ไม่รู้ล่ะเขาก็พยายามที่จะไปฟ้องไปอะไรต่ออะไร
เออครับ อืม
แต่พฤติกรรมน่ะมันปกปิดกันไม่ได้ละค่ะล่าสุดนะคะ
อาครับ อืม
ทางเกาหลีเนี่ยเขาประกาศเตือนเลย ก็เพราะว่าเขาโดนเหมือนกันคุณสุวิทย์
อาครับถูกต้องครับ
คนเกาหลีที่ไปที่กัมพูชาค่ะมีทั้งโดนหลอกไป
อืม
มีทั้งไปโดยภาษาซื่อนี่แหละและสุดท้ายโดนทำร้ายจนตายก็มีมาแล้วค่ะ
อืมครับ เออ
เพียงแค่คนเดียวที่เสียชีวิตไปนะคะเกาหลีเขาไม่อยู่นิ่งเลยค่ะ
อืมครับ อา
มีการประกาศออกมาแล้วโดยรัฐบาลเกาหลีใต้ ประกาศเตือนประชาชนไม่ให้เดินทางไปที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเลยคุณสุวิทย์ไม่ให้เดินทางไปนะคะ
เออครับ อ้าวอ้าวๆๆ อื
ถือว่าเป็นการประกาศที่ไม่ใช่เตือนว่าอาจจะไม่ปลอดภัยหรืออะไรนี่คือประกาศว่าไม่ให้เดินทางไปเลยค่ะ
ม เออ
หลังจากมีชายเกาหลีหลายคนถูกหลอกไป
อ
ถูกหลอกไปทำงาน
ืม
ถูกหลอกไปขังไปดื่มอะไรต่ออะไรแล้วสุดท้ายก็ทำร้ายเขาจนตายไปค่ะคำเตือนนี้ถือว่าไม่เคยได้เห็นกันมาก่อนเห็นยากมากนะคะ
เออครับ
เป็นคำเตือนระดับพิเศษค่ะ ซึ่งหมายความว่าทุกคนที่เห็นคำเตือนควรงดเดินทางไปอย่างเด็ดขาด
เออๆครับ อา
คือไม่ให้ไปเลยอะไม่ได้เตือนว่าอย่าไปนะมันจะอันตรายคือไม่ต้องไปค่ะ
อืม
แล้วก็ยังมีหลายจังหวัดในกัมพูชาที่อยู่ในระดับการเตือนสูงสุดแบบนี้นะคะ
เออๆครับ
เช่นสีหนุวิล เกาะกง และพระตะบองค่ะ กระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีใต้บอกว่าขอให้ผู้ที่อยู่ในกัมพูชาไปแล้วก็ระวังตัวด้วย
อื ม
และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อปรับเตือนอีกครั้งหากจำเป็นนะคะ
อาๆครับ
เรื่องนี้ท่านประธานาธิบดีอีแจมองค่ะของเกาหลีใต้สั่งให้หน่วยงานต่างประเทศ
อื มๆ อืมครับ
ดำเนินการทางการทูตอย่างเต็มกำลังดูสิเขาเป็นห่วงคนของเขามากนะคะ
เออ
เพื่อคุ้มครองพลเมืองที่อยู่ในกัมพูชาค่ะ หลังจากเกิดเหตุสะเทือนใจ
เออครับ
คือเหตุการณ์เนี้ยต้องบอกสะเทือนใจมากค่ะ เป็นหนุ่มน้อยนักศึกษามหาวิทยาลัยถูกหลอกไปในแก๊งต้มตุ๋นนะคะเนี่ยและสุดท้ายโดนทรมานค่ะ
อื ม อา ครับ
แล้วก็เสียชีวิตโดยที่พ่อแม่ก็ไม่ได้ดูอกดูใจเลยค่ะ
อื ม
ไปเสียชีวิตอยู่ที่กัมพูชานะคะ
อืม
ผู้นำเกาหลีก็บอกว่าจากนี้จะไม่ให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกค่ะ
อืมครับ
เพราะว่านอกจากหนุ่มคนนี้แล้วก็มีรายงานที่ชาวเกาหลีโดนทำร้ายโดนหลอกลวง
เออ
โดนให้ดื่มอะไรแล้วก็ตบทรัพย์ไปอย่างเงี้ยแล้วก็โดนไปในแก๊ง call center ก็มีหลายกรณีแล้ว เพราะฉะนั้นหยุดแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อื มครับ
ประสานทั้งฝ่ายทางการทูตคนที่จะไปไม่ต้องไปไม่ต้องไปนะคะส่วนคนที่อยู่ถ้ากลับได้กลับค่ะ
เออ
เพราะว่าที่นั่นไม่น่าไว้ใจแล้วสีหนุวิลพระตะบอง พนมเปญอันนี้ไม่ให้ไปนะคะ รวมทั้งเกาะกงด้วยค่ะสสเกาหลีใต้ก็บอกว่าถ้ากัมพูชาไม่ให้ความร่วมมือเกาหลีใต้ก็จะใช้มาตรการในทุกรูปแบบรวมถึงใช้กำลังทหารนะคุณสุวิทย์
อืม
คือเขาเอาจริงนะคะ เกาหลีใต้บอกว่าเขาอาจจะใช้กำลังทหารเพื่อคุ้มครองพลเมืองของตัวเอง ซึ่งเราก็นึกไม่ออกค่ะว่าจะเป็นอย่างไรของเราก็นู่นนะคะ เปิดเสียงผีมั่งเสียงกระสือมั่งเอากระสือบินอย่างนี้นะคะ แต่ของเขาเนี่ยจะใช้กำลังทหาร โดยในเดือนนี้นะคะเขามีตัวเลขว่าชาวเกาหลีใต้ถูกลักพาตัว
อื
หรือถูกกระทำอะไรที่ไม่สมควร
มครับ
คือโดน
เออ
อาจจะโดนหลอกโดนทรมานโดนกลั่นแกล้งโดนสารพัดนะคะ330 ราย
เออครับ
ซึ่งเยอะมากนะคะ รัฐบาลก็ยอมรับว่าอันนี้เป็นการ
อา
บกพร่อง ของรัฐบาลเองด้วยก็คือเขาก็จะขันน็อตให้มากขึ้นและจะเร่งดำเนินการหวังว่าจะใช้กรอบการทูตก่อนนำทางไปแล้วอาจจะต้องใช้กำลังทางทหาร
อื มครับ อ้าว
ในที่สุดค่ะคือเบาไปหนักโอ้โหต้องบอกว่าเขาเอาจริงเนาะคุณสุวิทย์เนาะ
อา ครับ โอ้ใช่ๆครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย